สวัสดีครับ ผมยิ้มบางแสนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ วิธีการตั้งค่า การเล่นเกมแบบ ทู วี เอส ทู นะฮะ คือ สอง คนแข่งกับ สอง คนนะครับ ที่เราจะมีการจัดขึ้นใน วัน สอง วันนี้นะฮะ เริ่มแรกเลยก็คือเข้ามาที่ Match นะครับ เมนู Match อย่างนี้ครับ แล้วก็ไปเลือกที่ Team Play Lobby นะครับ Team Play Lobby ตามทันนะฮะ กด O เข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับก็เราโหลดนิดนึง นะฮะ โอเค แป๊บหนึ่งนะครับ ผมไม่ได้ตัดวิดีโอออกนะครับ ก็ อัดไปยาวๆเลยนะขอคุยไปด้วยอัดไปด้วยนะครับ พอเข้ามาปั๊บก็ รอไลน์อัปเดตแป๊บนึงนะฮะ <coughs> ตรงนี้แนะนำให้เลือก เซิร์ฟเวอร์เป็นสิงคโปร์นะครับ เอส จี สิงคโปร์ตัวที่สองนะครับ อยู่ใกล้บ้านเราหน่อย นะกด O เข้าไปครับ ผมขอเลือกเป็นเซิร์ฟเวอร์ล็อบบี้ที่สองแล้วกันนะฮะสิงคโปร์ เอส จี ศูนย์สองนะครับ กด O เข้าไปครับ แล้วก็ Create Match Room นะครับ เล่นเกมแรกนะครับ ก็ตกลงกันเองว่าทีมไหนจะเป็นเจ้าบ้านก่อนนะครับ ทีมนั้นก็สร้างก่อน Create Match Room ปกตินะครับ กด O เข้าไปครับ ตรงตั้งค่าตรงนี้นะฮะ ชื่อชื่อห้องก็ตามสะดวกนะครับ ตรงนี้ตัวที่สองก็เป็น สิบเอ็ด เว สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ ถัดมาก็ตรง capacity ก็เป็น none ก็ได้ครับ นะครับ ตรง auto start user no ก็ none ก็ได้ครับ ไม่มีผลอะไร คือเราจะล็อกห้องของเราเป็นของตัวเองนะครับ ตรง any player สำคัญนะครับ ให้เลือกเป็น on ไว้ นะฮะ แล้วก็ room security นะครับ ก็ตั้งไว้หน่อยดีกว่านะครับ เป็น enable password แล้วก็ตรง password ก็ใส่ password ไป ตรงนี้ผมใส่ยิ้มนะครับ y i m นะง่ายๆนะครับผม ตรง auto start user นะครับ ถ้าจะเอาสะดวกเราเล่นกัน สี่ คนก็ใส่ไป สี่ ก็ได้นะฮะ ตรงนี้ นะครับ มันมันมันคือถ้าถ้าถ้าเข้ามา สี่ คนแล้วเนี่ย มันก็จะ auto start ไปเลย นะครับ ก็คือเราจะเล่นกันทีมละสองห้องเราก็จะเป็น สี่ คนอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เป็น สี่ ก็ได้นะครับ ง่ายๆ ก็เรียบร้อยก็ next ครับ พอ next มาก็จะมี ตั้งค่า general match นะครับ ตรง match level เนี่ยขอให้เป็น superstar ไปเลยนะครับ สูงสุดสูงสุดจะเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับ เวลาก็ สิบ นาทีนะครับ เราจะเล่นแบบเย่าเยือนนะฮะ ไม่ไม่ต่อเวลาเรานับลูกได้เสีย Injury เป็น on นะครับ บอลก็เลือกเอาฮะตามสบาย Limit Time ก็ขอให้เป็น long แล้วกันนะครับ จะได้เซตแผนกันนานๆหน่อย เปลี่ยนตัว สาม ตัวแล้วกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ก็สุดท้ายก็ next ไปนะฮะ ตรงนี้ก็เลือกด้านขวานะครับ เป็น existing player นะครับ กดเข้าไป มันก็จะสร้างห้องนะฮะ อันนี้มันก็จะสร้างห้อง รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่า มาที่ room ของเราแล้วนะครับที่สร้างเสร็จ อ่า เราก็จะเห็นว่าเราตั้งค่าต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับ ค่าต่างๆนะแก้ได้ ก็เวลาเล่นก็ตกลงกันนะครับ มันจะง่ายก็คือเราต้อง invitation เพื่อนเข้ามานะครับ อย่างวันนี้ผมนัดนัด สามท่านมาเป็น ผู้สมัครใจในการเล่นนะครับ ผมก็จะ invite เลยมีคุณต้นไม้ มีคุณสมบุ๋ยนะครับ แล้วก็คุณนบ คุณนบนี่ไม่อยู่ ไม่อยู่นะครับ ก็เอาเอาสองผมเอาสองคนก่อนแล้วกันนะอินไว้มาก่อนอ่ะ ลองก่อนแล้วกันนะครับ ไม่ไม่ซีเรียสครับผม ผมอินไว้ไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ รอให้เข้ามาก่อน ถ้าเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีเสียงติ้งขึ้นมานะครับ เวลาเล่นเราอาจจะตั้งปาร์ตี้เพื่อแชทกันก็ได้นะครับ ตามสะดวก นะครับ อ่าคุณต้นไม้เข้ามาแล้วนะครับ ถ้าถ้าอยากรู้ว่าใครเข้ามาบ้างก็กดสี่เหลี่ยมดู user list นะฮะ ตอนนี้ก็ต้นไม้เข้ามาแล้วนะครับ ก็รออีกคนนึงคุณ สมบุ๋ยนะครับ ยังไม่เข้ามาผมกำลังเฟซบอกเขาอยู่ มันจะมีประเด็นที่ต้องระวังตอนช่วงที่แต่งแผนเสร็จแล้วเข้าไปสู่เกมนะครับ ตรงนั้นเนี่ยกติกาของเราคือกำหนดให้เลือกเป็น any player หมายถึงว่า ทุกคนจะสามารถสลับไปเล่นตัวไหนก็ได้ในทีมของตัวเองเมื่อเมื่อเริ่มแข่ง นะครับ มันจะไม่ fix เหมือนที่เราเคยแข่งกัน สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด ที่ทุกคนมาเลือกโรนัลโดเลือก เบนเซม่าตัวเดียวแล้วเล่นอยู่ทั้งสนามตัวเดียวอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ เราต้องเลือกเป็น any player เหมือนที่เราตั้งมาเมื่อกี้ แล้วเวลาเลือกตัวเราเลือกเป็น any player เราจะเปลี่ยนตัวเมื่อเราเล่นได้นะครับ เป็นใครก็ได้ อันนี้กติกาเลยครับบังคับนะครับ ไม่ไม่ไม่เราไม่อนุญาตให้แต่ละคน ไป fix ตัวว่าเราจะเล่นแค่ตัวเดียวนะครับ เราต้องเลือก any ต้องสลับทั้งทั้งทีมทั้งทีมที่เราเล่นนะครับ รอคุณสมบุ๋ยแป๊บหนึ่งนะครับ กำลังจะเข้ามาแล้ว อ่ามาแล้วครับครบ ผมไม่ได้เชิญคุณนบนะครับคุณนบไม่ on อยู่ไม่ on นะฮะผมไม่ได้เชิญก็โอเคครบละก็กดสตาร์ทเลยนะครับสามคนก็สามคนสตาร์ทเลย นะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมบอกทุกท่านให้สตาร์ทก่อน มีคำแนะนำนิดนึงนะครับคือ คนที่สร้างห้องเนี่ย จะได้สิทธิ์เลือกทีมและจัดแผนนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นการ random เอา นะฮะอ่าตรงนี้ ตรงนี้ต้องดูเราก็เลือกไปนะครับว่าจะอยู่ฝั่งฝั่งซ้ายขวาเราต้องเลือกทีมเรานะฮะเราต้องบอกทีมเราด้วย ว่าใครจะอยู่ฝั่งไหนนะครับ อ่ากรณีอย่างนี้ก็ฝั่งซ้ายก็จะเป็นทีมของคุณสมบุ๋ยนะครับฝั่งขวาก็จะเป็นทีมของ ผมกับคุณต้นไม้จริงๆต้องมีสี่คนนะครับแต่วันนี้ test test ดูเวลาด้านมุมบนบนขวาด้วยครับถ้าหมดเวลาอ่าตรงนี้สำคัญครับ ตรงนี้สำคัญมาก นะครับ มันจะบอกว่าใครอยู่กับใครแล้วก็เลือกทีมนะครับเนี่ยฮะพอฝั่งขวาปั๊บผมได้เลือกทีมก็คุมทีมผมก็เลือกไปเลย ปึ๊บ ลองลอง test อ่ะผมเลือกบาร์เซโลนานะครับก็รอฝั่งซ้าย เขาเลือกก่อนนะครับ เลือกสโมสรนะครับทีมไหนก็ได้ ซ้ำกันก็ได้นะฮะไม่ไม่ไม่จำกัด คุณสมบุญเลือกอยู่นะครับ นานเลยอ้าวตกลงบาเยิร์นนะฮะโอเคบาเยิร์นเข้ามาแล้วฮะ จากนั้นก็จัดแผนครับ ปกติไม่มีอะไร นะครับ จะโหลดแผนหรือจะจัดใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับไม่มีปัญหาอะไรก็เข้ามาผมไม่ต้องอะไรมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเล่นเลย จะให้ดูเทคนิคการตั้งค่ามากกว่านะครับ มันจะมีเวลาอยู่ที่มุมบนด้านขวาเหมือนกับที่เราออนไลน์ทุกๆครั้งเหมือนกับที่เราออนไลน์คนเดียวนั่นแหละฮะ เวลาก็จะถูกจำกัดไว้อยู่ประมาณ แล้วแต่เราจะตั้งนะครับถ้าลองก็น่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบ วินาที ก็ประมาณสามนาทีประมาณนี้นะครับในการจัดแผน เสื้อจะเหมือนกันไปหรือเปล่าขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึงอ่ะโอเคบาเจนสีขาวแล้วกันนะครับ ถัดจากนี้ฮะถ้ากดเข้าไปเล่น นะครับกดเข้าไปเล่นเนี่ย มันจะมี ช่วงเวลาหนึ่งประมาณสัก ผมไม่แน่ใจว่าห้าวิหรือสิบวิ ให้เราเลือก ตัวที่จะเล่น ไอ้ขั้นตอนนี้แหละครับที่ผมเป็นห่วงกลัวแต่ละคน ทำผิดกัน ตามกติกาก็คือให้เลือก any player นะครับ เพราะบางคนจะคิดว่าเอ้ยมันสามารถเลือก ตัวผู้เล่นที่เราต้องการได้อย่างเช่นใครเล่นมาดริดก็อยากอยากเลือกโรนัลโด้เงี้ยไม่ไม่ได้นะครับกติกาไม่ให้กติกาให้เลือกเป็น any นะครับกติกาให้เลือกเป็น any เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเป็นยังไงครับ รอแป๊บหนึ่งฮะคุณสมบุ๋ยกดเลยครับคอมเทส รอคุณสมุย ก่อนนะครับ อ่ามาแล้วตรงนี้ฮะสำคัญครับ มีเวลา ยี่สิบ วินะฮะที่มุมบนด้านขวา ยี่สิบ วิเนี่ยการเลือกเนี่ยห้ามเลือกผู้เล่นที่มีชื่อนะครับตรงนี้เลือกไม่ได้เลย ย้ำนะครับไม่ให้เลือกนะครับต้องมาเลือกที่ any player ตัวล่างสุดนะครับคือตัวนี้ที่ผมสลับขึ้นสลับลงนะฮะ any player ครับเนี่ยกดเข้าไปกด O ต้องรีบนะครับเพราะมีเวลาแค่ ยี่สิบ วิ ถ้าเรากดเข้าไปแล้วเนี่ย any player มันก็จะขึ้นเป็นตัวผู้เล่นของทีมเราคือสองคน นะครับอันนี้คือถูกต้องตามกติกา นะฮะถ้ามีใครไปเลือก ตัวผู้เล่นที่เป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่ any player เนี่ยไปขึ้นเลขอื่นนี่ปั๊บผิดกติกานะครับตรงนั้น ถ้ามีปัญหากันตรงนั้นอาจจะต้องตั้งใหม่แข่งใหม่นะครับ อ่าเข้ามาแล้วครับ ตรงนี้ หลังจากนั้นก็เล่นปกติเดี๋ยวจะให้ดูจังหวะการเล่นอีกนิดนึงนะครับว่าถ้าเลือก any player เนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะเปลี่ยนตัวยังไงมันจะฟิกยังไงหรือมันจะต้องส่งต้องจ่ายอะไรกันยังไง นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นเก่งนะฮะ ก็พยายาม หาวิธีการหรือ รูปแบบการแข่งขันที่แปลกๆใหม่ๆมาให้ลองเล่นกันโอเคเปิดเกมมาครับเห็นไหมฮะ ตอนนี้ผมคุมโซเลสอยู่ผมก็จะสามารถเปลี่ยนไปที่ตัวอื่นได้นะครับเปลี่ยนเมสซี่ เปลี่ยนเป็นเนม่าเห็นไหมฮะ คนต้นไม้ที่เป็นเพื่อนในทีมผมก็จะเปลี่ยนได้เหมือนกัน นะครับผมก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเป็นมาเชโน่เป็น อ่าฮะ เราก็ต้องประสานงานกันนะครับกับเพื่อนเรานะครับมันจะตัวที่เรา ทีเดียวเล่นก็จะแข่งก็จะเปลี่ยนได้ตอนนี้เป็นไปอินเนต้าละเนม่าละ เนี่ยฮะ เห็นภาพนะครับ คุณต้นไม้ส่งมาผมก็มาที่โซเลสผมก็เปลี่ยนโซเลสผมอยากได้เมสซี่ผมเปลี่ยนเป็นเมสซี่ผมต้องกด เอ่อ แอล หนึ่ง นะครับ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง เปลี่ยนตัวไปเรื่อย คุมโกได้ด้วยนะครับนะโอเค โดนแล้วนะฮะ เนี่ยฮะคือการพอเซตเป็น any ปั๊บ เราจะเปลี่ยนตัวไปใครก็ได้ นะฮะเวลาที่เราเล่น ตอนนี้ผมเป็นเนม่าอยู่นะครับผมเปลี่ยนมาเป็นบุกเกตแล้วนะฮะผมจ่ายให้คุณต้นไม้ ผมเปลี่ยนตัวอาบ้า จ่ายให้ต้นไม้ต่อนะครับผมก็เปลี่ยนตัวใหม่ไปอยู่ โซเลสโซเลสก็เลี้ยงมา อ่าผมก็จ่ายต่อ นะครับผมเปลี่ยนตัวอีกนะฮะ เปลี่ยนเป็น ราชิติกเปลี่ยนมาเป็นบุสเกต สลับไปเรื่อยอ่าแล้วแต่แล้วแต่เราจะสะดวกครับเราต้องดูฮะเราต้องช่วยกันเราต้องดูว่าเพื่อนเราอยู่ตรงไหนได้บอลไหม แล้วเราก็เปลี่ยนตัวไปอยู่ที่จุดที่เราจะรับบอลหรือส่งบอลให้กับเพื่อนนะครับอันนี้เป็นเทคนิค โอเคครับน่าจะพอเข้าใจนะครับผมทำคลิปมาหลายนาทีแล้วอธิบายเยอะแล้วทุกคนน่าจะพอ เอ่อเข้าใจคงจะไม่งงนะครับคงจะจบการอัดไว้แค่นี้ก่อนนะครับมีอะไรก็สอบถามมาในเฟซกลุ่มก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ